แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับก็มาลง rank กันเช่นเคยนะครับก็ rank ของเราขยับไป 1,267 แล้วนะทุกคนโอ้โหเข้าใกล้ 1,000 ถ้วนมากๆแล้วนะ <laughs> แต่ก็คงไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะเพราะว่าแพ้นัดหนึ่งก็ลบไป30แต้มนะผมก็เพิ่งแพ้มานะแม่งอย่างเซ็งอ่ะ30แต้มนะทุกคน ก็มาในรูปแบบแผนเดิมครับ 4-2-3-1 นะครับ แมตช์นี้ก็เดลิกไม่ฟิตก็จะใช้เป็นกวาดิโอมาแทนนะครับเพราะว่าเป็นสไตล์บิวอัพนะครับ ไอรูเบนเดอาร์ตเป็นสไตล์ destroyer เอาไว้แทนลูดิเกอร์นะ โอ้โห 4-1-2-3 โรดี้ตันร้อย บัปเป้เมสซี่โยนครับ ลูดิเกอร์มาควินยอสสำรองมีฮาแลนด์โรนัลดินโญ่อิเนต้าซาร่า อาคันยี่โอ้โหโคมองอย่างเงี้ย โฟเดน99วิเอล่าอย่างงี้ โอ้ตึงอะ ตึงนี่ครับเจ้านาย <laughs> ของเรามาใน แผน ของโทมัสเอ้ยไม่ใช่โค้ชโทมัสทูเคิลสไตล์เอาไวนะครับของเขาเจอเกนคอป โอเค มาครับโรนัลโด โทนี่โครสจ่ายมาที่เนย์ม่าแทงมาลูกนี้ถึงหรือเปล่าไม่ได้นะ โอ้โห พลาดเสียโอกาสนะเอ้ยเล่นท่าว่ะอัลฟอนโซเดวิส ของจริงว่ะคนนี้ มา จีเอ็ก คือมาที่โรดี้โยกขึ้นมาเลยครับลูกนี้เห็นช่อง นูโน่ซานโตสได้บอลหรือเปล่านูโน่ซานโตสพักบอลได้แล้วซ้ายโค้งๆมาลูกนี้ ไม่ถึงเนม่า เอา เขาได้สวนนะ โอเค ใจเย็นไอ้สอง เอ้ยเราก็พลาดนะ เอาชิบหายแล้วโดนแทงมาลูกนี้โอ้ควิกเคาน์เตอร์มาทีมากันเป็น10ตัวเลยทุกคนยกขึ้นมาเข้าซองเอเดสัน มากันที 6-7 คนตกใจเหมือนกันนะ <laughs> ฮาคิมซีเอ็กแทงมาลูกนี้เนม่ามาที่ซีเอ็กแทงมาครับเนม่าไม่ล้ำครับลูกนี้กระชากมา ความเร็วเนม่าอายุจะ30แล้ว30ยกขึ้นมาโอ้ก็เกิน โอ้พี่เน โอ้ยตัดบอลไม่ได้เขาป้ายออกมาโฟเดนว่ายังไงโฟเดนแทงทะลุช่องมาบาเป้เจอกวาดิโอผมเก็บ เป็นยังไงล่ะ โอ้แล้ววางบอล <laughs> พี่เน จูนอย เดวี่คอนมาลูกนี้อุ้ยเกือบไป โอ้โจนครับ เฮ้ยเดวี่มันคอร์สบอลไม่ดีไม่ใช่เหรอ เฮ้ยลูกนี้คอร์สดีเฉย โถ เสี่ยวเลยนะทำเสี่ยวเลยนะ เอเดสันนะออกบอลดีอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว จ่ายมาที่คันเซโล
Joao Cancelo.
นูโน่ซานโตส จังหวะเดียวกับเนม่า เนม่าบินไงพลิกมาโรนัลโดเห็นช่องครับแทงมาเลยครับลูกนี้ ฮาคิมซีเย็กฮาคิมซีเย็กเอาตัวบัง บัง วน วนครับ เบียดเหลี่ยมแล้วมีตัวเติมครับลีเจมขวาโค้งๆลูกนี้โรนัลโดแล้วเนม่าซ้ำเรียบร้อย1ลูก 1-0ครับ Wanted ขึ้นนำ ถอนหายใจได้ครับขึ้นนำไปแล้วแต่แค่1ลูกนะ <laughs> โอเค อุ้ย แล้วเขาใช้สูตรลูกเขี่ยนะดูดิเกอร์คืนมาเอเดสัน มาที่กวาดิโอ จังหวะเดียวเลยครับ
Es cierto que el
อุ้ย ยังดีนะ ที่บอลกระชอก
pero también es mérito del jugador.
โรดี้ครับเบิ้ลคืนมาที่ซี
No se desentendió de la jugada y la pelota quedó servida.
เอ็ก ซีเอ็กเอา บอลลงอย่างสวย แล้วก็ได้ขวาโค้งๆมาลูกนี้โรนัลโด อ้าว
Este gol les permite controlar el partido, pero queda muchísimo por delante.
ล้ำหน้าเฉย โอ้ย นิดเดียว โอ้โหเอ้ย แต่ก็หม่งไม่เข้าอยู่ดีนะ บอลไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วเมื่อกี้ ผมเปิดแบบว่า เปิดเผื่อ ไม่ได้เปิดเข้าหัวนะ เนม่า แทงมาครับลูกนี้ รีเจม วันทู แล้วก็ เอ้า บอลออกไปก่อน เกือบไป รีเจมเกือบได้ขึ้นไปโชว์หล่อแล้วนะ เกือบได้ไปคอด้านข้างนะ แล้วเขายกขึ้นมาเลยลูกนี้ อุ้ย พักบอลดีจัดกองหน้าเขา โทนี่โค้ด เอ้า โทนี่โค้ดจ่ายอย่างนั้นเฮ้ย บังคับกองหลังดีๆ กวาดิโอ กวาดิโอวิ่งมาครับ ทำให้เขาสะดุดบอล โอเคนูโน่
Era un contragolpe soñado.
มาที่โทนี่โค้ด
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
โทนี่โค้ด อุ้ย เรียบร้อย โดนตัด อย่างได้
casi
มาแล้วเนม่าครับ
con displicencia.
จังหวะเดียวมาที่ฮาคิมซีเย็ก ซีเย็ก ซีเย็กก็รอครับ วันทู ยกขึ้นมาลูกนี้ ฮาคิมซีเย็ก ซีเย็กถึงนะครับ แล้วก็ขวาโค้งๆมาลูกนี้ โรนัลโด โอ้ ไม่เข้า
El centro no prospera, pero fue buena la idea.
อาจารย์ โอ้ ซีเย็กเปิดอย่างดี
Es un recurso que tienen que seguir utilizando.
โอ้ อย่างเซ็ง
Son pelotazos que pueden hacer mucho daño.
โอ้โรนัลโด เอาเขายกขึ้นมาเลยครับลูกนี้ แย่งมงหน่อย เอ้ย คันเซโล แล้วนูโน่ซานโตสมีความเร็ว กระชากหนีผมเหรอ คิมมิด ไม่ได้หรอก ยกขึ้นมาเลยครับ ยกหนี อีเจม พักคืน โอเค ดีนะที่กรรมการเป่าก่อน ไม่งั้นโดนฉกแน่นอน 1-0 ครับ Wanted Channel ขึ้นนำไปด้วยสกอร์ 1-0 เอาครองบอล 62% นะ
Minutos a puro fútbol, más que interesantes.
โอเค ให้มันได้อย่างนี้สิ
Y con un final abierto, amigos del fútbol.
4 2 3 1 มาบรรดาตัวสำรอง ยังไงก็ต้องลงนะทุกคน เพราะว่าเน้นผล สกอร์นะครับ
Equilibrado, los vi concentrado,
อิเนต้า ฮาแลนด์
certero en los pases, está justificando este 1-0 parcial.
เคียซ่าและตัวที่สำคัญเลยนะครับ อีวานเพลิซิก
La diferencia son las mentes de un gol.
โอ้นัดนี้ฟิตด้วย
Esperemos que el segundo tiempo traiga más emociones.
ของเขาก็ 4-1-2-3 นะ โอ้ อยากมีตัวโหดๆกับเขาบ้างนะ แต่เอาแบบว่าตัวที่มันแบบเข้ากับสไตล์เรานะ แบบชาเบียลองโซ่หรืออังเดรียเปโลนะ เอาไว้ออกบอลก่อนเลยนะ ถ้ากองหน้าก็ด็อกบาร์กับฟานนิสเตอรอยนะ เท่านั้นเลย <laughs> แต่ดวงผมไม่มี เคียซ่า
Comienza la segunda
ครับ มาที่โรดี้ อ้าว ว่างอย่างนี้ก็ยกขึ้นมาดิครับ โอ้โห มีพื้นที่โรดี้เล่น แล้วเพเลซิกฟิตด้วยลูกนี้ ยกขึ้นมาลูกนี้ ฮาแลนด์ได้มง แต่ว่าตรงตัวอีเก้คาซิยาสนะครับ
Sorprendió con ese
โอ้ฮาแลนด์
no tuvo final
เขาแอบถอยลงไปข้างล่าง
Envíos pueden llegar a ser muy difíciles de defender.
นิดหนึ่งนะ เมื่อกี้ เพเลซิกตอกส้นมา โรดี้ เอาตัวรอดครับลูกนี้ แล้วจ่ายออกมาที่เคียซ่า เคียซ่ามีความเร็ว 1-2 โยกขึ้นมาเลยครับ เคียซ่ามีความเร็ว เอ้า
Hay saque lateral.
วิ่งลืมตายไม่ได้ดูบอลข้างหลังนะ เครื่องมันแรงนะ เคียซ่าบอก 1-0 อยู่นะ ฮาแลนด์ดักเลยนะ เฮ้ย ใจเย็นสิลูกพี่ เอ้ย <laughs> เขาโดนเราดักเขายกบอลยาวเลยนะ ฮาแลนด์โดนแย่งจากเท้าเลยนะ ลูดิเกอร์ มาแย่ง
Marquinhos. La juega bien
เฮ้ย แล้วเขาแทงมาลูกนี้ เกือบโดนจ่ายตัดหลัง เอ้ย มา
Linda pelota, qué bien
พีเลสิกผมเป็นไง มาที่ defensive fullback
para cortar el pase.
<laughs> แต่เอามาเล่นเป็นปีกนะ เคียซ่า โดนตัดนะ ตัดเกมก่อน อิเนต้าแบบลูกเก๋าลูกเก๋า <laughs> ดีมาก เฮ้ย โยนครับ โอ้ย วิ่งมาชน โอ้โห
Haciendo lo que tiene que hacer.
นอนเลย นอนหงายเลย
Ir a buscarlo, ¿no?
Ahora se va a poner más interesante.
โดนเอ้ย แต่โดนเขากดดันอยู่นะเนี่ย เราไม่ได้บอลมาครองเลย โรดี้ ดัก อย่างน้อยก็ทำลายจังหวะได้ เนต้า ปลายออกมา ดิเจมไม่ถึงนะครับ เอ้า ยังได้ครับ ดิเจม ปลายออกมา เฟเดริโก เคียซ่า มีความเร็วครับ กระชากมาแล้ว กระชากมาที่ลิเจม วันทูกับเคียซ่า แล้วก็ วันทู อีกรอบนึง เฟเดริโก เคียซ่า ขวาโค้งๆ ฮาแลนด์ โอ้โห ตั้งคอรอโหม่งแบบนี้ก็เรียบร้อย อย่างโหด เคียซ่าแบบได้คอร์สแล้ว สวยจัด ฮาแลนด์ ลงมาดักก่อน ลงมาดักก่อน โอเค
Qué bien
ออกข้างมานะครับ
Brillante.
La asistencia también fue fantástica.
มา
Llevaba la velocidad justa
เฮ้ย ดัก เดี๋ยวเขาไปเปิด
para sorprender a la defensa.
เคียซ่าลงมาช่วยเกมรับนะ มีความเร็ว
Estiraron la diferencia a 2 goles.
กวาดิโอ ยกขึ้นมาเลยครับลูก นี้
Con el 1-0 en un partido muy dinámico.
วันทูกับเพลิซิก แล้วก็แทงต่อเอาแต่ยังติดคิมมิด
Ahora tienen que defender esta ventaja.
พลาดเลย
Messi.
กวาดิโอ เอาหน่อย เอาหน่อย โรดี้นะ วิ่งมาชน
Totalmente entregado.
เคียซ่า รอตัวเติม เคียซ่าจะวนไม่
Fue crucial la intervención de este jugador.
ได้นะครับ โฟเดนได้บอล
Llegó a cubrir
ยังติดนะครับ
con lo último.
กวาดิโอ เฮ้ย คาเซโลตั้งบอลก่อน โอเค
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
เอลิสันมาที่กวาดิโอ
Contragolpe la
ยังดีที่บอลกระชอกนะ มาครับที่อีวานเพริซิก 1-2 โทนี่โค้ดล็อกหลบแล้วก็ยกขึ้นมาเลยครับสวยๆลูกนี้เฟเดริโกเคียซ่าเอาบอลลงได้ลูกนี้ก็บรรจงเปิดด้วยขวาลูกนี้ฮาแลนด์เอ้าไม่เข้าเพริซิกมงเรียบร้อย 3-0โอ้โหเฟเดริโกเคียซ่าแบบ มีเวลาเลย คอร์สมาแบบโอ้โหสวยเกิน ชมโทนี่โค้ดเลยนะเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้นะแล้วก็คอร์สข้ามไป ฮาแลนด์ลงมาแล้วครับฮาแลนด์ ลงมาดักก่อน ยังติดนะครับ รีเจมเอ้ยลูดิเกอร์เสียบอลรีเจมช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอ้โหตัดฟาว <laughs> ดับเครื่องชนอ่ะคือแรงหมดเลยไงก็ชนแม่งเลยอย่างอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <sighs> เอายังไงเขาจะเล่นสูตรไหนเนี่ยเอาคิมิดเอ้ยผมรู้ทันน่ะกวาดิโอมาดัก ฮาแลนด์โอ้โหโรดี้วิ่งมาชนฮาแลนด์แบบคว่ำเลย อิเนต้านะโอ้นัดนี้พี่อิเนต้าเรามาในสไตล์ดุดันนะครับ มาที่ฮาแลนด์ถึงหรือเปล่าโอเคโทนี่โค้ดยกขึ้นมาเลยครับสวยๆลูกนี้มาที่อีวานเพลิซิกอุ้ยฮาแลนด์ว่างคอนมาลูกนี้สตาร์นี่ช็อตโอ้โห super save จากกาซิยัสแล้วเพลิซิกซ้ำไม่ได้ โอ้ยจะไปเกะกะเกะกะอยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้นะเพลิซิก โอ้ยิงไปตรงตัวอีเก้กาซิยานะอย่างสวย กรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งหลังไว้นะครับก็ Wanted Channel เอาชนะไปด้วยสกอร์3-0เลยนะครับแมตช์นี้โอ้โหตึงอยู่ตึงอยู่ โอเคเดี๋ยวมาดูนะว่าแต้มมันจะบวกกี่แต้มนะทุกคน <sighs> บวก10แต้มนะครับ1887นะก็เหลืออีกเท่าไหร่13แต้มนะขึ้น 1,900 นะก็ อีก2แมตช์อะต้องชนะ2แมตช์เท่านั้นนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูทีมเขานะ ว่า รูปแบบแผนแล้วก็แรงเขายังไงนะครับไปดูก่อน เป็นผู้เล่นที่เพิ่งขึ้นมาดิวิชั่น1อีกแล้วโอ้คนเก่งๆกลับมาเล่นกันเยอะหรือยังไง โอ้โห 4-1-2-3 นะครับอย่างตึงทีมแบบ แข็งโป๊กแข็งโป๊ก สำรองก็โหด โหดเลยแหละ โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาครับผมก็ขอตัวลาแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ